มีความโชคดีค่ะชาวราศีกันย์โอ้โหพระเจ้าขอสาธุเลย เขาฟ้องมาว่าชาวราศีกันย์ตัวตนของคุณสิ่งใดๆก็ตามที่คุณฝันสิ่งใดๆก็ตามที่คุณหวังนะคะสิ่งใดๆก็ตามที่คุณอยากจะมีอะไรมันเพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้นะคะคุณสามารถจับต้องได้ ไม่ว่าคุณหวังคุณฝันอะไรอยากได้อะไรคุณสามารถจับต้องได้ในสิ่งที่คุณหวัง นะคะอยากจะขยายงานก็จะมีโอกาสได้ขยับขยายงานได้งานทางเลือกเพิ่มเติมงานทางเลือกใหม่ๆการความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ นะคะแต่ใจความสำคัญก็คือไม่ว่าคุณหวังคุณฝันอะไรคุณจะได้ดังใจนะคะการเงินเช่นกันการเงินมาจากความสามารถความรู้ พัฒนาความรู้การออกสื่อการเงินข้อตกลงธุรกิจกิจการการงานนะคะก็จะมีโอกาสที่ดีบางท่านได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆนะคะใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับองค์ความรู้ ทุกประเภท ใครทำงานสื่อ นะคะต้องแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาแล้วนะคะต้องแสดงความสามารถความรู้ออกมาแล้วนะคะการเงินก็ต้องย่อมดีขึ้นด้วยบางท่านใครที่ติดขัดติดปัญหาการเงินนะคะในช่วงนี้ก็ย่อมอาจจะหมายถึงว่าคุณก็ต้องเริ่มดีขึ้นมีค่าใช้มีรายได้เข้ามาที่พอประมาณนะคะรวมไปจนถึงการหารายได้ในที่นี้นะคะก็อาจจะฟ้องมาว่าต้องยึดหลักศีลธรรมจรรยาบรรณด้วยเช่นกัน นะคะ ส่วน ใครที่ต้องมีข้อตกลงกับคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างๆนะคะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จที่ดีมากๆใครทำงานที่มีขั้นมีตำแหน่งคุณอาจจะได้รับการปรับโปรโมท การรับผิดชอบงานใหญ่ๆนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานไปเกี่ยวข้องกับองค์กร งานราชการ นะคะงานครูงานวิชาการงานแพทย์งานหมอต่างๆนานานะคะคุณกำลังจะมีโอกาสได้รับ ได้แบบว่ามีความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆใหญ่ๆด้วยเท่าที่เห็น นะคะเท่าที่เห็น ใครที่ อยากจะได้บ้าน ปีนี้ช่วงนี้ คุณอาจจะมีโอกาสได้บ้านได้ทรัพย์สินหรือจะมีโชคนะคะจะมีในเรื่องของการเงินที่อุดมสมบูรณ์มั่นคง มั่งคั่งเกิดขึ้นใครที่ตั้งใจทำมาหากินหาเงินอยากจะได้บ้านต้องได้บ้านใครที่อยากจะขายทรัพย์สินก็จะมีโอกาสขายรวมไปจนถึงคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์อสังหารวมไปจนถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาด้วยเช่นกัน นะคะ